เควันนี้เราจะมาทำประวัติ กองโจร จากเกม Minecraft ปกติ ตัวแรกเลยนั่นคือ Vindicator ผมลง add-on อื่นผมมันเลย bug Vindicator รูปร่างภายนอกเขา ใส่เสื้อสีดำและกางเกงสีน้ำเงินรองเท้าสีดำ ดวงตาสีเขียว HP SP น่าจะสัก24แล้วมั้ง SP จะ น่าจะประมาณ24มอนที่โจมตีนั่นคือ Player NPC และ Snow Golem เอาแล้ว Golem มันก็ มอนที่โจมตีจะมี Player หรือผู้เล่นของเรา ข่าวเลย นะครับ มันจะโจมตี Villager แล้วก็ Iron Golem นั่นเอง เดี๋ยวนะ <laughs> แล้วคุณแบงค์มาทำไม ทำคลิปอยู่ เดี๋ยว เขาออกดีกว่า ช่างมันเถอะโอเคช่างมัน ทำต่อ แล้วก็ศัตรูอีกหนึ่งตัวของ Vindicator นั่นก็คือ Iron Golem นั่นเอง ใช่แล้ว ผมเล่นผมเปิดเซิร์ฟของเฟียไว้นะ คุณแบงค์เห็น หรือเปล่า ช่างเถอะ โอเค แล้วก็ Snow Golem ผมขอข้าม Snow Golem ไปแล้วกัน ตัวที่สองนั่นคือ Evoker USB ก็รูปร่างมันจะเปลี่ยนไปนะ เพราะผมลงไอ add-on เนี่ย สภาพมันก็จะเหมือน Vindicator ตะกี้แหละ แค่ไอตอนนั้น ดวงตาสีเขียวแล้วใส่ชุดสีดำ ลายสีเหลืองตัดแถวๆตรงกลาง HP ก็สักประมาณ1 2 3น่าจะ24เท่า Vindicator หรือเปล่า น่าจะ24แล้วมั้ง ศัตรูเขานั่นคือ NPC skill เขาก็จะมีการ เรียกไอ้ จระเข้ไอ้น้ำอะไรตะกี้ออกมาแล้วก็ เขาจะมีแนวรอบ การเลือกนะจระเข้เขาจะมีสองแบบ เขาเรียกว่า แท่งเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ คือเขาจะปล่อยไอ้ skill ปากจระเข้เหล็ก <laughs> ปากจระเข้เหล็กว่าเดี๋ยว เขาจะปล่อยรอบตัวกับ ปล่อย เขาจะปล่อยรอบตัวกับปล่อยใส่ศัตรู และอีกแบบนึงเขานั่นคือการ ไม่ summon มาสักทีละ เนี่ย skill เขานั่นคือการ summon เจ้าตัว ไอตัวเด็กผีอ่ะ เขา summon ออกมานั่นเอง ซึ่งเป็นตัวที่น่ารำคาญ แต่เขาไม่ค่อยอึดมากและฆ่าแล้วตบ ตุ๊กตามาตัดด้วย แล้วตัวต่อไปนี่คือ Pillager ถูกเพิ่มเข้ามาใน Minecraft หลังเจ้า Vindicator กับ Evoker ผมไม่รู้กับว่า Vindicator กับ Evoker ถูกเพิ่มมาตอนไหน แต่ Vindicator ไม่ใช่แต่ Pillager ถูกเพิ่มเข้ามาใน Minecraft เวอร์ชัน1.14 ซึ่งสภาพหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่ชุด ยังไงดีเหมือนเป็นชุดลายๆอะไรสักอย่างนึงแล้วก็จะมีเกาะไหล่ และอย่างนึงนั่นคือเขามีเข็มขัดอย่าเดินหนีพวก จะดูรายละเอียด แล้วก็ดวงตาสีเขียวนะ รองเท้าสีน้ำตาล แล้วก็ถือหน้ามา ศัตรูของเขาคือ Player Evoker Player เหมือน Evoker จะตี Player เหมือนกันนะ ศัตรูเขานั่นคือ Player NPC และ Iron Golem กับ Snow Golem นั่นเอง การโจมตีเขาคือการยิงหน้าไม้ใส่นั่นเอง ร้อย เขาทำนะ HP เขาน่าจะประมาณ 1 2 3 12หรือเปล่า ประมาณ24น่าจะประมาณ24หรือเปล่า ผมพูดผิดตรงไหนขออภัยนิดนึงนะ และตัวสุดท้ายนั่นคือ Illager Beast นั่นเอง Illager Beast ถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันเดียว กับเจ้าตัว Pillager นั่นคือ Minecraft 1.4 นั่นเอง หน้าตาของเขาก็จะเหมือน สัตว์ขนาดใหญ่แล้ว มีเขาด้วยนั่นเอง แล้วเหมือนมีเกราะ ใส่ทั้งตัว ศัตรูของเจ้าตัวนี้คือ ใช่แล้ว Pillager และ Iron Golem ซึ่ง damage ค่อนข้างจะแรง ผมให้ดูแรงของเขา เอ้ยไอพวกนี้มันก็โจมตี ทุกตัวก็โจมตีพ่อค้าเร่ร่อนเหมือนกัน ลืมบอก โอเคเรา มาดูพวกตัวพิเศษที่เราไม่สามารถ summon ได้จากใครกันบ้าง ตัวแรก Pillager Captain Pillager Captain เขาจะมีรูปร่างเหมือน Pillager อย่าง เดี๋ยวเขาจะสะพายเจ้าตัว ธงไว้ด้านหลังเขาจะธงไว้ด้านหลัง ซึ่ง เมื่อเราฆ่าเขาแล้ว จะได้สถานะ Bad Omen ซึ่งถ้าเรา Bad Omen เขาก็จะเกิด damage เดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูให้ ทีหลังตัวต่อไปนั่นคือ Pillager Captain ที่มัน ใส่ ที่มันขี่เจ้า Beast นั่นเองลองให้มันดวลก็ลืมดู ซึ่งแน่นอน เอา แหลก Pillager Beast เนี่ยไม่สามารถสู้กับเจ้าตัว Pillager Beast สามารถสู้แล้วก็ลงได้ บึ้งแต่ damage แรง ต่อไปนั่นคือ Vindicator Captain รูปร่างเขาจะเหมือน Vindicator แค่ มีธง สะพายด้านหลังเหมือนเจ้าตัว Pillager Captain แน่นอนเขาจะเหมือน Pillager เขาไม่ใช่เขาจะเหมือน Vindicator ทุกอย่าง เว้นอ้าวนี่ไงการเรียนเดี๋ยวข้าจะบ้าวันนี้ก่อนที่มันจะ เกิดความวุ่นวายมากกว่านี้ กินนมไม่ทันเมื่อกี้ โอเคเรามาดู indicator ที่เป็นแคปตันแล้วก็ ถือ พี่ดิ ขีดเจอบีส นอนครับก็แค่เปลี่ยน จาก พิเลเจอร์แคปตันกลายเป็น indicator แคปตัน ส่วนสภาพเหมือนเดิม แล้วครั้งนี้มันไม่ช่วยยิงด้วยนะ เรียบร้อยตาย แล้วก็ผม นั่นคือคุณ เวลาพิเลเจอร์ชนะมันจะ เหนียวเหี่ยว อะไรแบบนี้ เนี่ยก็มีเสียงเป่าแตรด้วย ผมยังไม่ได้ทำของ indicator นะทำแค่ ของพิเลเจอร์กับ อันนี้อย่างเดียว ก็ นี่คือ พิเลเจอร์ที่ ถือหน้าไม้เฉยๆไม่ได้เป็นตัวแคปตัน แค่ไม่ใช่ตัวแคปตัน โอ้ย ไหวไหมเนี่ย ไหว โอเค ไม่ไหว ที่จริงมันมีมากกว่านี้แต่ ผมงงผมมาเล่นไงผมเลยไม่ได้ทำต่อ แล้วนี่คือประวัติโจรในเกม Minecraft ปกติประวัติเหล่าโจรในเกม Minecraft และโจรรูปแบบต่างๆ โอเค พอ